คณะเอกทันต์กลุ่มเยาวชนผู้สืบทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านกลองยาวทั้งในรูปแบบดั้งเดิมและสร้างสรรค์ขึ้นใหม่พวกเขาใช้เวลาว่างจากการเรียนรวมตัวเพื่อฝึกซ้อมวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้กันต่อครับ
ตอนเช้าเราก็จะมาเรียนปกติ เรียนเลิก 3:30แล้วก็จะใช้เวลาหลังเลิกเรียนในการซ้อมกันอาจจะแค่วันละชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ ก็สนุกก็แบบอยู่กับเพื่อนได้เล่นอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมีการคุยอะไรอย่างงี้ แต่ตอนซ้อมเราก็เหนื่อย แต่พอซ้อมเราก็จะแบบเฮ้ยซ้อมนะเราก็ต้องจริงจังให้มันแบบได้ออกมาให้มันสวย ตอนนั้นมีการประกวดนะคะกลองยาวพวกเราก็ซ้อมกันซ้อมตั้งแต่เช้าเลยจนถึงตอนเย็น การรำหมู่มันจะยากกว่าการรำเดี่ยวตรงที่ว่ามันต้องรำให้พร้อมกัน มันต้องแบบถ้าเรารำพร้อมกันทุกคนมันจะเกิดความสวยงาม แถวอะไรเงี้ยต้องเป๊ะ สู้เรารักเราชอบที่จะทำมันเราอยากทำคือแบบเราตั้งใจเราอยากทำให้มันดีที่สุดแม้ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็อยากจะทำอะ
การรักษาวินัยหมั่นฝึกซ้อมคือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้การแสดงของพวกเขามีความสวยงามพร้อมเพรียงพรุ่งนี้เราจะมาทราบถึงอีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญสิ่งนั้นคืออะไรห้ามพลาดครับ